ทำให้งงนะครับ สีข้างกระป๋องกับสีภายในกระป๋องแตกต่างกัน ยังกับฟ้ากับเหวเลยครับ ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู เมื่อกี้สีข้างกระป๋องเป็นสีแบบน้ำตาลนะครับ นี่สีจริง เหมือนกันไหมครับ <laughs> ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม ทำให้ผมงงงวยครับทำแบบนี้ งานเข้าสิครับ งานเข้าอีกแล้ว คนละเรื่องเลยนะครับ แดงยังไง <coughs> ท่านผู้ชมเห็นเป็นสีอะไรครับ คือจริงๆมันต้องคนให้แบบ สีมันแตกตัวนะครับ ข้างในแต่ก็คนนะครับ ผมก็คนเหมือนกัน ผมก็ไม่ได้เก่ง อันนี้ผมขอออกตัวก่อนนะครับ เรื่องของสีผมไม่ใช่วิศวะสีนะครับ วิศวะทักมาได้ครับ แต่เกิดวิศวะเก่งเรื่องสีทำไมมันไม่เหมือนกัน แนะนำหน่อยครับ ทำไมสีข้างกระป๋องกับ สีข้างในทาออกมาเป็นสีนี้ครับ ถ้าอยากจะได้สีแบบข้างกระป๋องต้องเอาสีอื่นมาผสมเหรอครับ นี่ เอาสีเขียวมาผสมเหรอครับ <laughs> ยินดีต้อนรับนะครับ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมสำหรับ ท่านที่กำลังจะทาสี เพื่อเป็นแนวทางนะครับ การเลือกซื้อใช้สี อย่าดูแต่ข้างกระป๋องนะครับ มันจะไม่เหมือนกันเป๊ะสักเท่าไหร่ แต่อย่าห่างไกลกันยังกับฟ้ากับเหวแบบนี้นะครับ นี่ดูข้างในนะครับ กับข้างกระป๋อง ทำให้ผมเซ็งเลยครับ ต้องซื้อสีมาผสมถึงจะใกล้เคียงข้างกระป๋อง <laughs> ขอขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ผิดถูกยังไงก็ต้องขอโทษไว้ ท่านเห็นเป็นสีอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ครับ อัตราส่วนผมก็ พี่ Google เขาก็แนะนำมานะครับ1:1ครับ ค่อยๆผสมไปเรื่อย1 ลิตรก็เติม1 ลิตรอะไรประมาณนี้ครับ ประมาณนี้คนให้เข้ากันดีที่สุดนะครับ แต่มันไม่เหมือนแม่สีนะครับอันนี้ เสร็จแล้วก็จะใส่ พวก น้ำมันเจือจางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทินเนอร์หรือน้ำมันสนก็ได้เพื่อที่ไม่ให้มันเหนอะนะครับ คนกันเข้ากันให้แบบดีที่สุดนะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ ให้สีมันเข้ากันมากที่สุด เริ่มจะเปลี่ยนสีแล้วครับตอนนี้ ผมก็เริ่มจะงงครับว่าตัวนี้มันเป็นสีอะไรกันแน่ <laughs> สีน้ำตาลหรือว่าสี ม่วงหรือว่าสีเลือดหมู เรื่องของสีมันเป็นอะไรที่ละเอียดนะครับละเอียดอ่อนเยอะแยะมากมายจริงๆ ถ้าเกิดว่า คนตาบอดสีจะไปกันใหญ่เลยครับหรือว่าผมตาบอดสีหรือว่าตาผมฝาดหรือเปล่าก็ไม่รู้ มองเห็นเป็นสีแดงเป็นสี น้ำตาลเข้ม ก็เลยงานเข้าต้องมาผสมกันใหม่ นี่คือสีน้ำมันนะครับไม่ใช่สีน้ำสีน้ำก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ มันจะมีขนาดครึ่งลิตร1ลิตรนะครับ2ลิตร3ลิตรประมาณนี้นะครับสี ไอ้ข้างกระป๋องไม่ต้องไปเอาเป๊ะนะครับเพราะว่าการทาแต่ละคนการผสมมันไม่เหมือนกัน ให้คำนวณคาดเคลื่อนในข้างกระป๋องไว้ประมาณ 10% นะครับขนาดตัวอย่างสียังไม่เหมือนกันแล้ว ไม่ต้องไปเป๊ะกับวิศวะอะไรขนาดนั้นนะครับการทาสี ผมขอแนะนำเลยเนี่ยเล่นละเลงแบบนี้เนี่ยตอนนี้มันเป็นอะไรเนี่ยเป็นสีอะไรแล้วครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับจนจะจบคลิปวิดีโอ อย่างไรผิดถูกก็ต้องขอโทษไว้นะครับถ้าเห็นเป็นสีอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ แนะนำมาด้วยนะครับช่างสีวิศวะแนะนำมามั่งครับ <laughs> ทำไมสีมันเป็นแบบนี้ <laughs> ข้างกระป๋องกับข้างในมันทำไมไม่เหมือนกันผมสงสัยครับ รบกวนกดติดตามนะครับกดไลค์แล้วก็กดรูป กระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาที่ผมมีคลิปวิดีโอใหม่เกี่ยวกับงานด้านช่างจะได้เข้ามาดูนะครับ นี่นะครับเมื่อผสมเสร็จแล้ว ก็จะได้ สีประมาณนี้ครับ มันอาจจะมีอากาศเป็นฟองก็ต้องทากิ้งทับอีกนะครับกิ้งให้อากาศมันเป็นฟองหายไป ต้องทา2รอบนะครับเดี๋ยวผมใช้ดูรอบที่2นะครับว่า ทาเสร็จแล้วมัน จะออกมารูปร่างหน้าตาสีเป็นแบบไหน นี่นะครับคือรอบที่สอง แห้งเร็วนะครับเพราะว่าเป็นไม้ กระดานเชอร่า ท้ายนี้ผมก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับจงดลบันดาลให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมประสบแต่ความสุขนะครับความสำเร็จ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนปลอดภัยจากโรคโควิด รบกวนกดติดตามด้วยนะครับ ช่องดร เสนาคำ คลิปหน้าเจอกันใหม่ คลิปนี้ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ